สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้ครับ พามาดูรถ10 ล้อติดลมครับ โอ้โห รถ10 ล้อบรรทุกอ้อยติดลมนะครับ โอ้กำลังจะดึงกันเลยครับ โอ้สลิงขาด สลิงขาดครับ โอ้โหครับมิดล้อเลยครับ เนี่ยครับ มิดล้อเลย มาเจอช็อตที่เขากำลัง จะกู้พอดีครับ โดยใช้รถไถ นี่ครับฟอร์ดคันนี้ ดันข้างหน้าแล้วก็เอา10 ล้อบรรทุกอ้อยอีกคันหนึ่งเกี่ยวสลิงแล้วก็ดึงครับสลิงขาดเลยครับ10 ล้อหัวยาวครับ ทีมงานเสียติ้ง แล้วก็มีรถคีบอ้อยคันนี้ครับ ดันเอาไว้ไม่ให้ล้ม ไม่ให้10 ล้อคันที่จมนะล้ม ตอนนี้เราดูก่อนครับว่าทีมงานจะเอายังไงต่อไปครับ มาถึง เพิ่งมาถึงยังไม่ได้คุยกับใครเลย เอาไม้รองครับ ต่อไปจะดึงไปด้านหน้าครับ เกี่ยวสลิงแล้ว10 ล้อตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับ โอ้โห แรงไม่แรงไม่รู้ แต่ที่เห็นครับรถไถดันข้างหน้าได้เลยรถไถดันกันชนหน้า เมื่อสักครู่นี้ถ้าสลิงไม่ขาดนี่มีสิทธิ์ขึ้นครับ แต่สลิงขาดก่อน คราวนี้เปลี่ยนแผนครับเอารถไถไปดันด้านท้ายแล้วก็เอา10 ล้ออีกคันจะมาดึงด้านหน้าครับ รอดูครับรอดูครับจะขึ้นหรือเปล่า มิดล้อเลยนะครับ10 ล้อบรรทุกอ้อยพิกัดครับบ้านสามศิลาครับ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอารถไถครับ ไม่ได้เอา10 ล้อเอารถไถมาเกี่ยวสลิงแล้วเตรียมตัวจะดึงแล้ว มันละครับงานนี้ครับ ต้องอยู่ห่างๆก่อน กำลังเกี่ยวสลิงครับ แต่ด้านหลังนี่พร้อมแล้ว เอาละครับเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อม โอ้สลิงลูดสลิงลูด มัดใหม่ครับ ในระหว่างที่มัดใหม่เราไปดูกันก่อน เนี่ยครับมิดล้อเลยครับ โอ้โห รถ10 ล้อมิดล้อขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดครับ ของความโหด คันซีข้างหนึ่งนี่ถึงดินเลยครับ เอาเตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรป๋า เผาหลุด
ใส่เกียร์ปล่อยข้างดูดิ เดี๋ยว เกียร์กลางใส่เกียร์ไหมใส่เกียร์ตู้ไหม อย่าปล่อยแรงนะ อย่าปล่อยแรง อ๋อดูแล้ว ซื้อหน้ามันเลย ตัวลิงก็หมดเลย
รู้ไหมใครเป็นคนขับ
ใคร
นี่เสื้อสีชมพู เขาเป็นทุกอย่างเลยนะ
นี่นะตัวเล็กๆนี่นะ
คนนี้เป็นคนขับนะเดี๋ยวพามาเปิดวาร์ป
อ๋อ
ขับได้ทุกคันเลยนี่เป็นพี่ชายของเจเนนั่นนี่ คนนี้
กี่บอยเอางี้ก่อน ไอ้นั่นเอารถมึงมากี่บอยใจ
เอา
เป็นยังครับเนี่ย
นะ
มันเป็นอะไรเมื่อกี้
ไอ้เสียกลางมันตุก
เกียร์หลุดครับ เกียร์หลุดจังหวะเมื่อสักครู่นี้เกือบจะขึ้นแล้ว จังหวะขยับนิดนึงแล้วครับ นี่คนขับ ใช่ไหม
คนขับ
นี่บอกคนขับ
รุ่นเดียวกันกับน้องแน็ก้นะนี่เรียนห้องเดียวกันด้วยรุ่นเดียวกัน11
โอ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ปี
11 ขวบ
อยู่ป.5 ใช่ไหม
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่
ขับรถตักก็เป็น
ขับคันติดใช่ไหมนี่โอ้ ขับติด
สุดยอดเลย
ปาด ไม่ธรรมดาครับ
สุดยอด
ตัวนิดเดียวครับขับ10 ล้อคันใหญ่เบ้อเร่อเลย ผมนี่ต้องอาย ก็มารอดูครับว่าทีมงานจะเอายังไงต่อไป ทำการ คีบอ้อยครับ คีบอ้อยออก อ่ะไว้ตามกันต่อคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวดูการคีบอ้อยใส่รถ10 ล้อเดี๋ยวให้10 ล้อตั้งลำก่อน